สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ มีเรื่องมาเม้าท์มอยอีกแล้ว เรื่องชาวบ้านมาเม้าท์มอยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะพอดีไนท์ก็ไปเจอมาเหมือนเดิมนะไปเจอมาเหมือนเดิมนะก็เกี่ยวกับเรื่องผัวผัวเมียเมียนะครับเพื่อนๆขาไม่รู้ไปเจอในเพจไหนแล้วเพื่อนๆขาเนาะเขาก็แบบว่าเรื่องเกี่ยวกับส่วนใหญ่ไนท์ก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับคู่สามีของชาวต่างชาตินะครับเพื่อนๆขาหรือว่าผัวฝรั่งเนาะ ก็คือผู้หญิงคนนี้นะก็คือแบบว่ามาเล่านะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวว่า เขาก็ นะคือได้เจอกับผู้ชายฝรั่งนะผู้ชายฝรั่งไม่รู้ประเทศไหนแล้วกันนะเป็นฝรั่งแล้วกันนะเพื่อนขาเนาะตอนที่ฝรั่งไปเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ยคือแบบว่านะก็คือแบบว่าเรื่องของเรื่องอย่างว่านะเรื่องอย่างว่าคือดูเด็ดเผ็ดมันเพื่อนๆขาวันละ 2-3 ครั้งก็มีนู่นนี่นั่นนะก็คือเอาง่ายๆคือแบบว่าพอผู้ชายอยู่ในภาวะแบบว่าไปเที่ยวนะไปเที่ยวที่ไทยอ่ะคือแบบว่า จัดหนักจัดเต็มนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาอันนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆขานะคือแบบว่าเนาะแต่พอ เรื่องมันก็เกิดขึ้นว่าแต่พอผู้หญิงก็คือแบบว่า ผู้ชายก็คือน่าจะแบบว่าให้ผู้หญิงไปหาที่ประเทศเขานั่นเองนะก็คือแบบว่าผู้หญิงก็แบบว่ามีข้อสงสัยก็คือเรื่องอย่างว่าเนี่ยคือเรื่องอย่างว่าเนี่ยการบ้านนะการบ้านเนี่ยผู้ชายไม่ค่อยทำเลยผู้ชายไม่ค่อยทำกันเลยก็คือแบบว่าแตกต่างกันอย่างหน้ามือกับหลังมือเลยกับการอยู่ที่ไทยหรือว่าไปตอนไปเที่ยวอันนี้คือผู้หญิงก็มีความกังวลว่าก็คือผู้หญิงก็บอกว่าก็คือแบบว่านานๆทีก็คืออาทิตย์ละครั้งถึงจะทำการบ้านนู่นนี่นั่นนะผู้หญิงก็เลยเกิดความกังวลเนาะแล้วก็คือแบบว่า นู่นนี่นั่นเนาะคือแบบว่า นะฉันทำอะไรผิดไปนู่นนี่นั่นแล้วผู้หญิงก็แบบว่าฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้นู่นนี่นั่นเนาะอันนี้คือเอาตามความคิดเห็นของไนท์เลยนะเพื่อนๆขาเนาะชีวิตของการท่องเที่ยวเนี่ยคือเขาไม่ต้องคิดอะไรมากไงเขาก็มีแรงเยอะไงก็คือแบบว่าจ้ำปั๊มปั๊มปั๊มกันเลยนะนู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆขาก็คือเนาะก็คือที่เที่ยวคือแบบว่าไม่ต้องทำงานนะไม่ได้เหนื่อยนะคือเที่ยวคือมีเวลาแบบว่า จ้ำจี้มะเขือเปราะกันเยอะแต่ว่า พอมาอยู่ในชีวิตจริงชีวิตจริงคืออยู่ที่ประเทศของเขาเนี่ยคือเขาต้องทำงานเขาต้องทำงานภาวะการทำงานเนี่ยมันก็มีทั้งแบบว่ามีเหนื่อยมีเครียดมีนู่นมีนั่นนะก็คือแบบว่าสมองมันไม่ว่างเท่าแต่คิดแต่เรื่องอย่างว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆขานะบางทีมันก็เลยแบบว่า ทำให้ เรื่องการบ้านหรือว่าเรื่องบนเตียงนี่อาจจะน้อยลงน้อยลงนู่นนี่นั่นหรือว่าไม่มีเลยสำหรับไนท์เนี่ย ลืมไปแล้วว่าเขาทำการบ้านกันยังไง <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆขาดังนั้นก็คือแยกแยะเนาะแยกแยะบางทีก็ มันก็จำเป็นนั่นแหละนะเรื่องทำการบ้านก็จำเป็นสำหรับชีวิตคู่นะแต่บางคู่เขาก็ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นอย่า worry เยอะค่ะสาวนะอย่า worry เยอะสาวคือถ้าผู้ชายเหนื่อยปล่อยผู้ชายพักถ้าผู้ชายไม่ทำทำเองเลยค่ะเมากันนะคะ นี่แหละเมาเรื่องชาวบ้านสนุก